อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับชาว ELG นะครับก็วันนี้เราจะมาประกาศผล คนที่ได้รับเสื้อยืด Tomodachi ลายนี่ครับก็ลายเกรียนก่อนเลยซึ่งเมื่อวานครับเป็นคู่ระหว่าง ทีม Escape ไฟว์ ครับเจอกับ บี เค ที ครับซึ่งมีคนเข้ามาโหวตกันนะครับว่าเป็น บี เค ที สามารถชนะเก็บได้สองเกมรวดนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ นี่ครับอ่ากล้องตามมาเลย ทั้งหมดนี่ครับตามรายชื่อพวกนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ทั้งหมดประมาณโอ้โหหกสิบสองคนนะครับอ่าโอเคซึ่งเราจะมาแจกเจ้าเสื้อตัวเกรียนนี่กันนะครับแหมต้องพูดว่าคุณบับเบิลเฮดนี่เขาก็จู่ๆก็ส่งมอบมาให้ผมทำการ random เฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรเราจะมาใช้เครื่องมือที่มีอ่าที่มีความทันสมัยมากที่สุดในโลกนี้ครับนั่นก็คือเว็บไซต์ random dot org ทำสดๆนี่เลยครับอ่านี่คือเว็บไซต์ที่มีมาตรฐานที่ดีที่สุดในโลกแล้วขณะนี้ปาร์ค อ่าซูมกันเน้นๆครับกล้องเขาจะได้โฟกัสง่ายขึ้นหน่อย นี่เราเริ่มต้นตั้งแต่เลขหนึ่งอ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยปั๊บ ตรงนี้เลยปั๊บมาจนถึงเลขหกสิบเท่าไหร่นะ
หกสิบสอง
หกสิบสองอ่าทีนี้เราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันครับสุ่มทั้งหมดครั้งเดียวเท่านั้นครับครั้งเดียวเองนะครับ เบอร์ไหนที่จะได้ไปกดเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับจะได้เลยตึ๊กตึ๊กเอ้ยเอ้ยเบอร์ยี่สิบสองครับอ่ะเรามาดูกันเลยว่าใครจะได้ครับ เบอร์ยี่สิบสองปุ๊บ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 เบอร์ยี่สิบ โอ้โห คุณชินโนฮาระมิฮารุครับโอ้โห ต้องขอบอกเลยนะครับว่าคุณเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อ เกรียนในวันนี้ไปนะครับผมโอ้โห นะครับซูมมาดูหน่อยครับซูมมาดูเสื้อหน่อยครับคุณชินโนฮาระมิฮารุนะครับก็อย่าลืมติดต่อที่หน้า Facebook นะครับอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับอ่าทั้งแชร์ทั้งไลค์เพจของ ELG เราแล้วก็เพจเสื้อยืด Tomodachi ด้วยครับก็ขอขอบคุณเสื้อยืดสวยๆอย่างนี้ครับจากทาง Tomodachi T-Shirt มากนะครับผมขอบคุณมากครับ